มันก็ต่อพอดีเนาะ เราเอารุ่นราชวงศ์ ดีว่ะ
เอาแบบนี้ป่ะ
เออส่วนนี้อ่ะไอ้
โอ้งามงาม
นี้
สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง หมดสุขทุกคนเลยตอนนี้อยู่กับบ่าวเพิ่น ข้ามถนนก่อน บ่าวเพิ่นพาน้องเหมยกิ่งแล้วก็น้องไหมเจ๊ยะ มาซื้อสุดเผ่าม้งพี่น้องเอ้ย สุดประจำชนเผ่าเนาะ เป็นอะไรสบายดีน้องไหมกิ่ง สบายดีสบายดีน้องไหมเจี๊ยะ
ได้เนี่ย สบาย
ดีให้ยังเขียน
หึ
เบิ่ง
เหรอ
เขียน
ตัวนั้นมันจะเกิด
อ๋อ
จะเกิด
โหลดแอปเพิ่นสิโหลดแอป โอเคเขียนตามนั้นเลย
เยอะ
พาน้องไหมกิ้งกับน้องไหมเจี๊ยะมา
ต่อ
เลือก
เอาไว้ส่ง
เผ่าม้งเลือกสุดเผ่าม้งพี่น้องนี่เด้อ สุดเผ่าม้งมีแต่สุดงามๆ
มันจะก็แล้ว
แน่นอน
ก็มันจะชิมเนาะ
เอ็ด ย้อนเยอะๆเนาะที่
อ๋อโอเคสุดหนึ่ง600,000 กีบ
เนี่ย จุดมันไปเอาซาแสนเนาะ
อันนี้มีจักราคาสุดในนี่
ส่วนนี้ราคา หมื่นนิด สุดหนึ่ง6 เส้นนะตัวนี้7 เส้น 5
ตัวนี้750,000แล้วสุดตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้อ่ะของข้าวแล้วตัวนี้
โอ้ของเขาจองแล้ว
แมนตัวนี้เข้ามาสั้นตัดอ่ะคู่นึงนี้ล้านปลาย
โอ้ก็เลยเอามาโซ่ไว้
โดย
เมื่อกี้ไงไอ้ว่าแบบนี้งามกว่าว่ะ กระเทินซื้อแล้วซื้อดีๆซื้องามๆไปเลยให้เขาเจ้าตัดให้
เอากระโปรงนะ
ล้านปลาย ฮะเบิ่งดูเบิ่งนำเราดูแบบนี้ก็งามได้ไหมกิ้ง
ตัวนี้ก็งาม
ตัวนี้ก็งามนี่
ถ้าไล่กระโปรงให้นะ แซ่นหันได้กระโปรง
แล้วก็ซื้อกระโปรงต่างหาก
เลย
กระโปรง
กระโปรงมันมี มันโดนเต้าลายน้อง มีเบอร์น้อย
โอ้อันนี้เป็นของผู้ชายพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็เบอร์น้อย
งามขนาดเลย โอ้สูทผู้ชายนี่ซื้อแต่เสื้อนี่โตเท่าไหร่นี่ ถ้าได้
แต่เสื้อ
สั่งให้ตัด
บ่ได้ไข่เป็นเสื้อนะมีซองกับเสื้อ
โอ้ เป็นสูทเลยแต่
ถ้าอยากได้เสื้อละเอาแบบนี้เอาอันนี้มีแต่เสื้อ
โอ้มีแต่เสื้อโอ้แบบนั้นโตเท่าไหร่ตัวนั้นเอ้ย
อันนี้700,000
มกคือเกินงาม
อ๋อ 700,000 ข้อยเป็นคนลาวแต่ว่าข้อยมัก <laughs> ถามไว้บางเทื่อสิมาเอานำ
ถ้าเอาเมียเราสุนนะต้องได้เอาเนาะเอาเมียมองนะ
โดย
น้องไรน้องเราเชื้อยงก็เกิดต้องมุ่งนะ
หาเอาเมียม้งก่อนซะ <laughs>
จวดจะน้องกว่าจะต้องรู้สึกว่ามันนี่เอา
ชุมน้ำนะ
หาเอาเมียเผ่าม้งก่อน
เอาเดี๋ยวไล่น้องมาเตอเอาไปชงเนาะแต่ชีใครก็ไล่น้องเตอเชียไล่น้องเตอเชีย
โอ้ตัวนี้ก็งามเนาะ
ไล่เดี๋ยวน้องก็เตอเชียไล่ผู้นั้นน้องก็เตอเชีย
ลายนี้สีม่วงงามว่ะ
น้องมาบ้านเราแต่ต้อง
เอาอะไรตื้อ
ลายนี้
มีกินเที่ยอยู่แล้วขอเถอะ
ลงตัวมาก็ฉี่ชี้ก็ผีเจตื้อ
เอาเลือกบ่ถูกแล้วเอารุ่น
nó chỉ chẳng cả gì yêu nhẹ nhẹ gì nó gì nó cũng chỉผีอยู่อ่ะ
ใด โอ้งาม
ก็คือกระโปรงยังแล้วกันชุดเอา
งามขนาดเลย
ไม่เจี๊ยบเพียนเจ้าอีกแล้ว บ่เอาแล้ว
ไม่เก่งมีงบอยู่ที่1.2 ล้านเด้อ
โดย
ห้ามเอาเกินนั้น
ค่อยก็ยังเดี๋ยวค่อยก็ยังว่าเอานี้แล้วกัน
อยู่บ้านใดมาก็
ไปซื้อ
chỉ nó mà có chủ yếu lo
ฮะ
ไป
có sao chỉ mình
ไปทางใด
nó có lo thì
งามเนาะ
อันนี้ตุ้มหู เอาแม่เอาจากคู่อ่ะ
บ่ฮู้เบิ่งก่อน
นี่เหมยกิ่งใส่สุดเผ่าม่วงเต็มยศแล้วมื้อนี้ แต่ละเทื่อละใส่แต่ของอันพี่น้อง
แม่น
ของอาของอันนั้นไป
ต้องไปซื้อของตนเองแล้วเนาะ ถ้าบ่ซื้อน่ะบ่เวลายันมันบ่ได้
จนกระทั่ง การมาของเบาเพลินพี่น้องเอ้ยจังเฮ็ดให้น้องมีได้นุ่งแบบนี้เนาะ บ่ซั้นนี่จักสิเป็นจั่งใดบ่ซั้นก็ตะล่อยตะล่อยอยู่ไร่อยู่สวนพุ่นล่ะเหมยกิ่ง <laughs> แบกกล้วยอันขึ้นภูพุ่นล่ะ
อยู่ก็สนหาก็สวยให้ก็ตัวจะชิชูอยู่เนาะ
เฮ้ยไม่กินเยอะงามแท้
เอองามมื้อนี้
สีนี้งามเนาะ
เอางามๆเอาเลย
พอดีเลยบ่ได้ตัดทรงอ่ะ
งามเบิด
มันคือสิไทยของ
ผู้ดีเลยว่าบ่ได้ตัดบ่ได้ตัดจักหน่อยแต่
บ่ได้ตัดอ่ะแม่น
ผู้ดีเลยเนาะ
ใส่ไปยังใส่เกิบใส่แล้วก็
พอดีงาม
ได้
พอดีละ พอดีเลย กินเจียงเดือนหน้านี่
เบอร์นี้เบอร์น้อยเนาะเบอร์ใหญ่ค่ะ เบอร์ มันหนาด้วยชีเต้งนะด้วยชีโต หนาชอดดาวนะด้วยชงก็หมูเนาะเสียดายเนาะหนาวชอเนาะ
พี่น้าเอาแบบนี้พี่น้าเหมยเก่งงามนะ
จ้า
ค่อยก็มีอะไรเนาะอยากซื้ออ่ะ
ตัวนี้ใหญ่เอาเบอร์น้อยเอา
เออใหญ่โพดเนาะ
เบิ่งเบอร์อยู่ไหนหั่น เบอร์ยัง
บ่มีเลยนี่
บ่ฮู้เบิ่ง
เบอร์สอง เบอร์นี้เบอร์21
ตัวนี้ก็ยังใหญ่อยู่บะ
ยัง
ยังใหญ่อยู่
ถ้าตัวมีบ้านแล้วนี่ยังจะตัวเบอร์ใหญ่เอาตัวนี้เอาตัวนี้ยังเบอร์น้อยค่ะ เบอร์เสา
ก็ไปอยู่ก็มานะ
เบอร์เสา
อยู่จะอีวะเนี่ย อยู่แต่เดี๋ยวนี้จีตานะจะมาอยู่ก็หมอชีวะเจ๊
เอารู้เนาะพอดี
แต่ว่าแบบนี้งามกว่าเนาะ
แบบนี้
บ้านเรา
ไม่
เราไปซื้อเครื่องอะไรแล้วก็
ไม่เจี๊ยไม่เจี๊ยไม่เจี๊ย
ตีมาก็หมอเขาสมควรผีเจ้าตีเนาะ
เหมยกิ้ง
เดี๋ยวจะตีเนาะก็หากันเดี๋ยวตีเราผีเขาเดี๋ยวตีเราผีแล้วนะขอเขาเดี๋ยวเรา ขอก็หมอน้องชีตาลุ้นเนี่ยของเดาอ่ะเอาจอ มันนอตาต่อพอดีเนาะ เขาเอารุ่นเราชิว พอดีว่ะ
เอาแบบนี้ป่ะ
เออ
โอ้งามงาม ใส่เมื่อเลย
นอนนี่จ้ะ
รู้หน่อย
เจ้าก็หมอ
ไล่จีเขาอย่าลูกก็หมอเจชาแสนชี้อย่าไล่ก็หมอต้องด้วยเลย นี่ชิแดงนะเดี๋ยวผีนึงก็เลยอ่ะเอาชอดดาวให้ที่ผีอ่ะ เอาเสื้อขาวเอาเนาะ
งามเนาะ
เสื้อขาวเสื้อในแต่
เสื้อขาวบ่เอา
เสื้อขาวแบบนี้เด้
แบบใด
ค่ะนุ่งสุดตัวนี้ล่ะต้องนุ่งเสื้อขาวค่ะมันนุ่ง
อ๋อ มันบ่เข้ากันเนาะ
เออก็ผมมันท้องอ่ะ
มอทิชิ
มันใช่
ท้องมอทิชิ
เออจะหาเดี๋ยวนี้ต้องกระต่าย
นี่เสื้อขาว
ก็
เสื้ออันนี้บ่ที่บ่อนใหม่เจี๊ยอยากได้ฮะ
เออแม่
เจ้าซื้อหรือยัง
อย่างสิว่า
เออเอาซื้อเลยซะ
คอยถามไปเจ๊อย่าง
ดำก็ได้
ฮะแล้วอันนั้นเด็ดมันยังเหมยกิ้ง
อันนั้นนะแม่เสื้ออันนี้นะเสื้อกลคือการแต่ว่าเขาเอาผ้า
อ๋อ อ๋อคล้ายๆคืออัน
เดี๋ยวหม้อป้าเนาะเดี๋ยวตัวจบชี้
เครื่องประดับเนาะ
ตัวนั้นเพิ่ง
ตัวนั้นสิเป็นเครื่องประดับพี่น้อง
ไซส์เพิ่นจะ
ตัวนี้สิเป็นเครื่องประดับ ของสุด แต่ว่าสุดแบบเต็มสุดแล้วแบบนี้ แต่ว่าต้องมีเครื่องประดับต่างหาก
เลยเขามาเลย
โอ้เราเฮ็ดเองตัดเองเย็บเองเลยได้นี่ ผ้าก็อยู่นี่
สองนี้สองนี้ก็บอก
เจ๊เพื่อนอยู่กับตาก็
ส่วนจุดจังเย็นแล้วเขาเดี๋ยวได้ช่วยอ่ะ
เจ๊งบอีด้านอ้อ
เจรู้ม้วนเนี้ยหน่อยอยู่ก็ยชาเซนชีเจดูตัวเจขันเจอ เจได้ เอาได้เจ เขาเตี้ย
เลือกได้แล้ว
ก็งานมันก็เม็ดตีก็เม็ดก็ งานมันเจก็เม็ดก็หาก็เลยก็จะขันเจอเขาตัวเจก็ใหม่ลงเจก็เม็ดมาลีตีเขาเราก็จะให้มันมาหลังมันเราก็ เขา Chúng mình giờ khởi tía mà mới khởi tía đâu có mấy tì kia chứ.
นี่เป็นเดี๋ยวลูกต้องนอนหนูก็ลงเจนนอนลูก ก็รู้ก่อน
ถูกใจแล้วบ่
ใจแล้ว
หืม
ยัง ใจแล้ว
ถูกใจแล้ว
นี่
ตัดสินใจหรือยัง ถูกใจแล้วก็ต้องตัดสินใจได้
มันอยากไปแล้ว
ใจ
อืม
เอาเลย
เมื่อเรานอนคิดนอนฝันแล้วโอ้เสียดายสุดนั้นเด้เพราะว่าบ่เอาสุดนั้นบ่ได้เด้เอาสุดใดเราสุดนั้นเด้ <laughs> สุดนี้ก็งามแล้วเข้ากันละ
กินด้วยนะน้องพี่
ความตัดสินใจของน้องพี่เนาะก็งามมันมีแต่ตัวงามๆก็เลยเลือกบ่ถูก
รีบูปฏิบอีโรรี
บ่ฮู้ว่าสิเอาเสียงใดไอเอาอัน สุดใดดี
กูจะไม่จะ
มันมีแต่สุดงามๆเด้
Giờ ao chế ước lệ đến đi ha. Chả có mà mình
ตอนนี้บ่าวเพลินก็ได้มายืนอยู่ที่ร้านขายเครื่องพี่น้อง ขายเครื่องสุดเผ่าม้ง
ก็มาให้
ใกล้บุญกินเจียงละขายดีอยู่ขายดีเป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นช่วงที่แบบว่าปีใหม่พี่น้องแล้วก็มักเดยมักสลีเขาเจ้าก็เก็บกู้ขายได้แล้วก็พอมีเงิน มาซื้อสุดซื้อหยังก็น้องๆเพิ่นก็ได้มาซื้อ มื้อนี้บ่าวเพลินก็ได้พาน้องเหมยกิ้งแล้วก็น้องเหมยเจี๊ยมาซื้อสุดมีแต่สุดงามๆมึงดูนี่ มีแต่ของงามๆอันนี้เราเฮ็ดเองตัดเองเลยมีแต่สุดงามๆพี่น้อง โอเค ทั้งหมด1,280,000ทั้งสุดแล้วก็ทั้งเครื่องแต่งเครื่องประดับอะ
เอาได้หมดก็
ลองนับเบิ่ง
ถ้าซื้ออยู่
เอาไปหมดเลย
หันเข้าน่ะร้านไปนี้บ่ได้ครบปานนี้
บ่ได้ครบเนาะได้
แม่นแต่ค่อยขายราคาถูกถ้า
อยู่นี่
สุดนี้เป็นของค่อยตัดเองนี่คันบ่ได้ซื้อมาค่ะซื้อมาแล้วขายราคานี้บ่ได้
โอ้ อันนี้เป็นของลาวของแม่ค้าเพิ่นนั่นตัดเองขายเองพี่น้องเฮ็ดเองเลย เก่งเด้ เราก็เลยขายราคาถูก ถ้าซื้อร้านอื่นนี่ ล้านปลายนี่ได้บ่ครบพี่น้องแต่ว่าของน้องเมื่อกี้นี่ได้ครบหมดเลย
เดี๋ยวจะช่วยชาวดอ
ได้ครบหมดเลย
แต่是กูมองถือสุดเลยแหละเดี๋ยวกูให้เอากำไรน้อยๆหั่น อย่าอยู่เซาอยู่เยอยู่จะเอาข้ามืออยู่จุไล่อยู่ข้ามเทหั่น
ล้านเท่าไหร่1,200,000กับ 80,000 1,280,000ทั้งหมด
กูมองให้เตี้ยแถมที่ชิมตีนะ
โอเค เรียบร้อย ขอบใจเด้อพ่อเจ้า ไปทางพี่ ออกเมือเลย ขอบใจหลายมีเด้อสิมาใหม่ มาอุดหนุนใหม่ เลย ไปได้แล้วบัดนี้ กลับบ้านได้ นอนรับฝันดีแล้วบัดนี้ <laughs> โอเคนะพี่น้องเลยบ่าวเพลินกับสิพาน้องกลับก้อนบัดนี้ พาน้องไมเจียมาติดฟิล์มแล้วก็ซื้อสายสักแบตที่ว่า พี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้ ฝากโทรศัพท์ให้น้องเนาะ ก็ได้มาติดฟิล์มใหม่แล้วก็ติดแล้วก็ซื้อสายสักแบตซื้อซิม ซื้อเคสเป็นอันใหม่ไปเลย ใส่ไอ้ขอเบิ่งดูโทรศัพท์ฮะเป็นอันใหม่ไปเลยนี่เลย กับบ่ต่างหยังกับซื้อของใหม่เลยพี่น้องอะได้ของใหม่ๆเลยได้ดิ เมื่อเลยไปหาอีแม่อยู่พุ่น อ่ะแม่ โอเค ไปเจอกันอยู่อันนั้นเด้ออยู่แถวอันห้านเขาเจ้าอันขายข้าวอะนะ ขายเหล้าอะนะโอเค โอเคพี่น้อง น้องๆเพิ่นสิไปซื้อขนมฝากน้องบัดนี้ซื้อของอยู่ของกินเมื่อตอนพ่อตอนแม่บัดนี้ แล้วเพิ่นไปท่าอยู่อันเนาะพุ่น